คลิปนี้พามาดูการค้ำประตูนะครับ บางคนงงว่าเขาทำไปเพื่ออะไรนะ แล้วก็ช่างบางคนก็ลืม <laughs> เวลาเททับหลังแล้วเนี่ย แต่ว่าลืมใช้ ไม้เนี่ยมาค้ำนะครับ ค้ำนี่ก็คือต้องค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับ เพราะว่า ไม่งั้นเนี่ย เวลาเราเททับหลังด้านบนเนี่ย มันจะมีแรงกด ตัววงกบประตูเนี่ย ทำให้มันแอ่นลงมา แล้วเวลาประกอบจริงเนี่ย มันจะทำให้ติดขัดนะ ประตูใช้งานไม่สะดวก แล้วก็ต้อง คือแก้ปัญหา มันจะค่อนข้างจะลำบากกว่า การระวัง แล้วก็ ใช้ขั้นตอนที่ทำแล้วถูกต้องตั้งแต่แรกเลยนะครับ ตรงอันนี้ก็ต้องฝากไว้ อย่าลืมเตือนช่างด้วย แต่บางครั้งเนี่ย ช่างเขาก็รู้ แต่ว่า <laughs> เราก็กลัวว่าช่างจะลืมนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีความรู้ไว้ด้วยเนี่ย เราก็สามารถ เตือนช่างได้ถ้าถึงเวลาแล้วเนี่ย เรามาดูแล้วช่างเขาไม่ได้ทำเราก็บอก เตือนเขานะครับ พูดเขาดีๆแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไร แต่ถ้าเกิดมันพลาดไปแล้วเนี่ย คือมันจะแอ่นลงมาเลยครับ ถ้าติดกระจกด้วยเนี่ยลำบากนะครับ มันจะต้องมาทำขอบ ใหม่ แล้วมันก็จะทำให้มันไม่เท่ากัน ไม่ได้ระดับอะไรต่างๆ มีช่องว่างนะครับ นี่ก็ฝากไว้ครับ